Anthurium Story
ดูเห็นไหมไม้กลายเห็นไหมเนี่ยอ่า
นี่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  ไม้กลาย
ถ้ากลายคือไม่ใช่ว่ากลายแค่ใบสองใบนะถ้ากลายคือต้องกลายให้ดิ้งกลายให้ครบทุกใบ
อืมค่ะ
ถ้าใบจะโค้งเป็นเขาแก่ก็ให้เขาแก่ทุกใบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันจะเวียนเป็นกงจักรก็ให้เป็นกงจักรทุกใบถ้าลักษณะของไม้กลายนะถ้าจะงิงงงอก็ให้มันเสมอทุกใบอ่ะให้เหมือนกันทุกใบ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ อ่าเป็นแบบนี้
อืม
สวยสวยทั้งนั้นเลยอันนี้คือพี่ก็จำหน่ายหมดไหม
จำหน่ายหมดค่ะ
จำหน่ายหมดนะ
มาใช่จำหน่ายแล้วแต่ราคามันก็เป็นแล้วแต่แตกต่างกันออกไป
แตกต่างลายอ่าน้องต้นบอกอยู่แล้วแต่ลาย
แต่ถ้าส่วนโน้นอ่ะเวลานั่นไม้เขาจะแยกไม้ว่าอ่าต้นนี้ราคาเท่าไหร่ด่างประมาณนี้ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
เห็นไหม
อันนี้พี่อันนี้แซนซิเวเรียพี่ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะหลายแบบมาก
เอ่อ ใช่ค่ะชอบชอบแซน เนี่ยค่ะเกิดจากอ่าเชื้อราเห็นไหมคะ
โอ้ นี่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  อันนี้คือเชื้อรา
เชื้อราเชื้อราค่ะฉีดยาเชื้อราพ่นได้เลยหนึ่งเกิดจากอากาศร้อนจัดแล้วไม้มันจะเกิดคือไม้เด็กๆไม้เด็กๆเนี่ยก็เปรียบเสมือนเด็กพอเปรียบเสมือนเด็กเนี่ยความอ่อนแอมันก็มากก็จริงๆเขาน่าจะฉีดกันเดือนละครั้งที่สวนนี่ก็นานๆฉีดสักครั้งสักครั้งที
ค่ะ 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 อ๋อ
เพราะว่าไม่ค่อยเน้นเรื่องยาตายก็ตายไปเป็นก็เป็นไป
ค่ะ <chuckles>
ยังดีรอด
ต้องสู้ต้องสู้
ใช่
สู้นิดนึงอะไรประมาณเนี้ยเนาะพี่เนาะ
อ่าใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศก็โตไวๆใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากนั่งเครื่องก็โตไวๆ
อ่า เออเพราะว่าของของพี่ก็คือ
อ่า ปลอดสารพิษ
นะไปไปต่างประเทศบ่อยอยู่นะลงเขาลงสวนกันบ่อยอยู่
<laughs> จ้ะ ลูกของอ่าตาลปัดนะ
ตาลปัด
ใช่ค่ะ
นะคะดู
ไม้ถ้าจะดูว่ามีเชื้อแบล็คเข้าไม้ถ้ามีเชื้อแบล็คเข้าจะโอกาสได้สีมีเยอะเราจะดูได้ไงว่ามีเชื้อแบล็คเข้าหนึ่งดูที่กระดูกเห็นไหมคะ
อืม กระดูกนะคะ
กระดูกอ่ามีกระดูกมีอะไรเงี้ยมันจะมีเชื้อได้อย่างเงี้ยมีเชื้อแบล็คเข้า
อืมค่ะ
เราก็มาลุ้นว่าตอนโตเขาจะมีสีไหมอ่าไม่ต้องลุ้นตอนโตตอนนี้ก็เริ่มมีสีมาหน่อยๆใช่ค่ะ
อืม มาแล้วค่ะกระดูก
ไม้ถ้าไม่มีได้เห็นไหมคะไม้ถ้ามีเชื้อแบล็ค
กระดูกคมเลย กระดูกจะมาอันนี้นี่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 นะคะ
อ่า จมูกจะมาแล้วคือ black คือตัวให้สีนะคะ black คือตัวให้สีไม้ถ้าไม่มี
แบ็คคือตัวให้สี
เชื้อ black นี่ยังไงสีไม่มาแน่นอนสีไม่ได้แน่นอน
อ๋อ นี่นี่
จะให้ดูว่าไม้ตัวไหนไม่มีเชื้อ black
นี
ถ้าดูถ้าเว่ลาจะเลือกไม้เล็กๆแล้วดูว่าข้างอนาคตมันจะมีสีไหม
ค่ะ ค่ะ
ให้ดูกระดูกดูคออันนี้ก็เข้าแต่เข้าน้อย
ค่ะ
อ่ามันก็จะได้กลายเป็นไม้ขาว
นี่นะคะก็จะไม้ขาวแบบนี้
แต่ถามว่าจะได้สีไหมไม่น่าจะได้เพราะว่า
ไม่น่าได้
อ่าเชื้อเข้าน้อยมากอ่าแบ็คเข้าน้อยแต่ก็มีนะมีเชื้อหน่อยๆเพราะไม้ยุคปัจจุบันเนี่ยแบ็คมันจะเข้าเยอะแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จะหาให้ดูว่าตัวไหนที่ไม่มีเชื้อแบ็คถ้าไม้ไม่มีเชื้อแบ็คเนี่ย
ดูที่กระดูกเลยใช่ไหมพี่แอดค่ะ
ใช่ดูที่กระดูกดูเส้นเลยมันจะ
ดูที่เส้น
เอานี่ค่ะนี่อ่าดูได้เลยอ่านี่ไงค่ะนี่เชื้อแบ็คไม่มีแน่นอน
อ่ามาค่ะมาค่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ่านี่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 
ยังไงก็ไม่ได้สีแน่นอนตัวนี้เป็นลูกตาลปัดตัวนี้ตาลปัดเนี่ยเขาเซลล์ตัวเองไม่ได้ผสมไว้
ยังไงก็ไม่ ค่ะ อ๋อ
ตาลปัดนะคะเขาเซลล์ตัวเองเนี่ยเห็นไหมไม่ไม่มีไม่มีเชื้อแบ็คไม่มีกระดูกใบอะไรไม่มีไม่มีดำไม่มีเส้นเขาก็จะได้เป็นไม้ขาวเขียว
ค่ะ ค่ะ นี่นะ อืม ค่ะ อ๋อ
เต็มที่ถ้ามีเชื้อแบล็กนิดๆก็จะได้ชมพูเรื่อยๆก็อาจจะเป็นที่ยุคใหม่ตอนนี้ที่ทางชมรมเราประชุมกันเวลาประกวดไม้
อืม
คือจะทำเป็นเขาเรียกว่าอ่า ไม้ใหม่เขาเรียกว่าอะไรนะ color color อะไรวะ
อะไรนะต้น Color
ต้นอะไร color นะลูก color aura
ค Color Aura
คำว่า color aura คือจะไปประกวดไม้ขาวเขียวก็ไม่ได้ เพราะมีสีชมพูนิดๆจะไปสู้กับไม้สีก็ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าสียังไม่จัดจ้านคือไปสู้สีก็แพ้ จะไปลงไอ้ไม้ขาวเหลืองก็ดันมีสีอ่อนอ่อนๆหน่อยๆเขาก็เลยจัดประเภทขึ้นมาอีกหน่อยคือ
ค่ะ ก็ไม่ได้ อ๋อ
color aura
Color Aura
อ่า color aura คือมีออกชมพูนิดๆบางๆ ออก
ค่ะ
หวานๆแววๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะเป็นประเภทใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งประเภท
อ๋อนี่ ค่ะ Color Aura
เพราะว่า ตอนเนี้ยยุคเนี้ยมันเป็นหน้าไม้ที่ว่าบางต้นน่ะ สามสายเลือด สี่สายเลือด
ค่ะ
พอมันยุคปัจจุบันนี่เราเล่นมากันนี่คือสิบห้าปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีสิบห้าปีมีอะไรบ้างอ่ามีด่างเหลืองด่างขาว มีเขียวมีแบล็ค
อืม ค่ะ
ผสมกันไปผสมกันมาจนถึงปัจจุบันกลายเป็นสี ลุคแรกๆก็อาจจะได้แค่สีทมอนทอน สีน้ำตาล สีกระดำกระด่างอ่าแล้วก็ผสมกันไปผสมกันมา
ยังไม่ยังไม่ เฉดยังไม่แป๊ดขึ้นมา
แล้วคิดดูว่าหน้าไม้ปัจจุบันเนี่ย
อืม
กี่สายเลือดแล้วอ่าเราจะบอกไม่ได้ว่าเขาถามเดิมๆมันจะมีการูด้า
อืมค่ะ
มีมังกรทอง มีใบผักกาด นะคะ
ค่ะ
อ่า มีมีไม่กี่สายพันธุ์อะแล้วก็ผสมกันมาผสมกันไป
ค่ะ